ครับ อันนี้เราทำกระเป๋านะครับเนาะ กระเป๋า การเลี้ยงหอยแบบกระเป๋านะครับ กระเป๋านี่ก็ความกว้าง 1 เมตรนะครับ แล้วความยาวนี่เมตร 50 นะครับ นี่ครับ ก็จะใส่ทางมะพร้าวนะครับ ทางมะพร้าว ใบมะละกอนะครับ แล้วก็ใส่หอยนี่นะครับ หอยใส่อยู่ 11 ตั๋วนะครับ นี่นะครับ หนึ่งถุงนะครับ การเลี้ยงหอยนะครับ ครับ อีก 3 เดือนเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ขันนะครับ นี่ครับ การเลี้ยงหอยขมนะครับ นี่ครับ ใหญ่ไปใหญ่นะครับ 4 6 8 9 10 11 นะครับ นี่ครับ แบบนี้ไว้นะครับ นี่ครับ ข้อดีก็คือเราบ่ต้องลงน้ำนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ การเลี้ยงหอยแบบในกระเป๋า นี่นะครับ นี่ครับ ทำแบบง่ายๆ นะครับ นี่นะครับ โปรดติดตามได้นะครับ การเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะนะครับ ใหญ่มากนะครับ ดูนะครับ เลี้ยงในกระเป๋าครับผม สามารถเอาเป็นแนวทางได้นะครับ การเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะนะครับ โอเค